สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับฟังสบายสบายสไตสะล์สรนันวันนี้มิตรชายบัญชาและกิ่งดาวดารณีดำเนินมาถึงตอนที่สิบเจ็ดแล้วครับตอนที่แล้วจบลงตรงที่มิตรชายบัญชานะครับเดินทางออกจากการเป็นเด็กวัดเราจบลงตรงที่มิตรชายบัญชาได้จบเป็นสิบการบิน และได้รับเงินเดือนขั้นที่ห้าหนึ่งพันสองร้อยบาทในปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดพันสองร้อยบาทในปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนี่เยอะนะเยอะนะเออเจ็ดสิบปีมาแล้วเนี่ยอ่าเกือบเจ็ดสิบปีมาแล้วนี่อออนโอ้พันสองร้อยบาทนี่ฮึพอสมควรเราต่อกันในตอนที่สิบเจ็ดครับ ต่อมาในปี2499มิรชัยเ็นชาได้รับการปรับเงินเดือน2ขั้นคนเนี่ยตรงรับราชการต้องเฉีงจริงๆนะครับถึงจะได้2ขั้นรับอัตราขั้นที่7คือ 1, 1,600บาทต่อเดือน2ขั้นใน400บาทแสดงว่าขั้นละ200บาทนะฮนะประดับยศจ่าอากาศเอก อ๋อได้เป็นจ่าอากาศเอกนะได้เป็นจ่า,าเอกนะครับจ่า,าเอกและประดับยศพันจ่าอากาศตรีตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะครับหมวดที่หนึ่งกองร้อยสองสามศูนย์กองพันที่สองอากาศโยทินในปีสองพันห้าร้อยสี่ ได้รับพระราชทานยศพันจ่าอากาศโทในปี2506และพิเชษก็มาได้แค่นั้นเองนะครับความจริงถ้าพิเชษรับราชการอยู่ไปเรื่อยๆไม่ได้เล่นหนังเล่นละครอย่างเต็มตัวคือพูดง่ายๆว่าไม่มารับทางนี้อย่างเต็มตัวพิเชษก็น่าจะได้เป็นในายพลนะนะคงถึงในายพลเพราะเป็นลูกม่อเลยนะผิวเป็นลูกม่อเลยแล้วก็จะสมความปรารถนาที่ตัวเองตั้งใจอย่างเต็มที่ว่าจะเป็นนักบิน ก็คงจะเป็นกัปปันเครื่องบินไปแล้วก็เราก็คงจะไม่ได้มีพระเอกที่ชื่อมิ้ชัยบัญชาใช่ไหมเออคนเราเนะี่ดวงมันจะมาเป็นทางนี้นะ,ะเนื่องจากพี่เชษเป็นทหารที่เคร่งครัดต่อระเบียบวินยัยเมื่อเป็นครูฝึกพี่เชษจึงทุ่มเททํางานอย่างจรงิงจังทหารที่ได้รับการฝึกโดยจ่าเชษก็เรียกว่า เป็นสิทธิ์ที่มีคุณภาพที่น่าพอใจโดยการทดสอบจากผู้บงังคับบัญชานะฮะมันเ็มีบวกแล้วก็มีลบนะผมเนี่ยก็เป็นทั้งผู้ถูกฝึกแล้วก็เป็นทั้งครูฝึกอีกตอนเราเป็นผู้ถูกฝึกเนี่ยเราไม่ก็ชอบทีหน้าครูฝึกเลย แม่งนึกในใจไอ้อะถ้าทำโทษไอ้อะก็นก่นไอ้อะก็นี้ยึดพื้นอะไรตะไรวิ่งสู้เอ้ยสารพัดจะกินข้าวก็ยังต้องกินฉากโน่นนี่นั่นแต่เราก็ปฏิบัติตามครูฝึกเป๊ะเป๊ะเ,เ,เปเปสั่งทําโทษอะไรทําได้หมดนั่น,เ,นเลยในสุดเนี่ยพอจบพอฝึกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอทหารปีที่สองมาเนี่ยเขาก็ถามว่า,าใครอยากเป็นครูฝึก ก็มีคนยกมือสมัครกันกองร้อยสารวัตรผมเนี่ยมียี่สิบกว่าคนหรอยี่สิบห้าคนก็มีคนยกมือกันหลายคนผมก็ยกผมก็ผมไม่ได้ยกมือนะเพราะว่าผมทํางานบอกอร้อยผมไม่ได้ยกมือแต่จ่าสวัยลายประดิษฐ์ก็ก็มาชี้ที่ผมอะว่าทำไมไม่ยกมือคือรับกั เราก็ไม่คือเราเบื่อตากแดดแล้วเพราะเราอยู่ในออฟฟิศไงมันไม่ยกมือเพราะอายกก็ได้ผมก็ยกมือเราก็ได้เป็นครูฝึกนะได้เป็นครูฝึกได้เป็นครูฝึกสอนอะไรอะไรสอนในทหารรุ่นน้องอะนะน<แล>ะเราก็ฝึกเออเราก็ได้รับคําชมเชยจากบรรดาผู้บงังคับบัญชาว,ว่าคนที่เขาฝึกเขาเรียนรู้จากเราเนี่ยเขาชอบวิธีการของเราว่า เป็นคนที่สนุกผมเป็นคนสนุกมาเองตั้งแต่ไหนแต่ไรฝึกทหารผมก็ผมก็ผมก็เอาจริงเอาจังนะแต่มุมเขาผมก็แทกความสนุกเอาไปไม่ให้มันเหนื่อยโอ้ฝึกอยู่กลางแดดร้อนจะตายไปแล้วก็ต้องหาอะไรที่ทำให้มันสนุกใช่ไหมแล้วมันก็เพื่อนเราทั้งนั้นไงแม้จะเป็นเพื่อนรุ่นน้องเราปีหนึ่งบางคนมันอายุมากกว่าเราก็มีมันมันโกงอายุตั้งแต่ตอนเกิดเหมือนอย่างเขาได้แจ้งเกิดเหมือนอย่างหลวงปู่แสงน่ะนึกออกไหมเกิดแล้วทุสองสามปีถึงไปแจ้งเกิดเนี่ยน่ะก็อายุก็จะมากกว่าเราแหละ อย่างนั้นนะ,ะมาถึงพิเชษต่อเอ๊ะทำไมเล่าเล่าเรื่องตัวเองแทรกกขาไม่ได้ยังไงเนี่ยน,นะการฝึกทหารนั้นครูฝึกแต่ละหมู่แต่ละเหล่ามีหลักการฝึกคล้ายคลึงกันแต่จิตใจของครูฝึกจะไม่เหมือนกันเสมอไปน,นั่นไงนะสำหรับพิเชษนั้นเป็นคนที่มีอุปนิสัยแข็งนอกอ่อนในเสียงของพิเชษมีอำนาจขณะสั่งการให้ทหารปฏิบัตินั้น ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนที่พูดได้เพราะผู้เขียนหมายถึงพี่ออสเคยถูกตะโกนใส่มานับครั้งไม่ท้วนนะจึงหลับตาเห็นภาพได้ว่าทหารจะสั่นสะทานกันเพียงใดถ้าไปไปรับการฝึกจากจ่าเชฟนะก็จะนะแต่ถ้าอยู่ใกล้ชิดจริงๆพี่ออสบอกว่าก็จะรู้ว่าถ้าอยู่ ใครอยู่ได้ย่าอยู่ใกล้ๆพิเชษก็จะใจอ่อนเพราะพิเชษมีเมตตาที่สงสารคนนะและมักจะเอาใจเขามาใส่ใจเราเสมอทั้งยังเป็นคนเซนสิทีฟเซนสิทีฟในที่นี้หมายถึงเป็นคนที่ละเอียดละะเอียดอ่อนก็คือว่าเอาใจใส่ในรายละเอียดของอคนที่อยู่ด้วยกันคนทำงานด้วยกันคนที่มารับการฝึกจากเราเออ ผมก็ไม่ได้อวดตัวเองนะผมก็เป็นคนที่เซนซิทีฟนะเช่นมันวิ่ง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 ไปแล้วแล้วมันมันไปกระยิกระยิกระยิกกระยิกเนีย่ยเราก็จะสั่งแถวหยุดเลยเราก็จะถามว่าเฮ้ยอ้ทัพไทยเป็นไรอะ่ะขาเป็นไรโอ,อ้ผมไปเหยียบหนามตะกีนี่มั้งครับเอาอัน้นไปไปไป,ไปนั่งดูคือถ้าขืนปล่อยให้มันวิ่งกระยิกระยิกเนีย่ยมันก็วิ่งได้ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยเดี๋ยวพอเลิกฝึกมันก็จะไข่ดันบวมวันพรุ่งนี้มันก็จะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันทรมานเปล่าๆเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เข้าขั้นวิกฤตจะต้องฝึกให้ได้เอาเป็นเอาตายครูฝึกบางคนมันไม่ได้เซนซิทีฟมันไม่ได้เอารายละเอียดมันไม่ได้ดูแต่ผมเนี่อผมเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องแบบนี้ผมสอนหนังสือในมหาลัยก็เหมือนกันผมเซนซิทีฟผมจะดูเลยอนักศึกษาผมคนนี้เป็นยังไง นั่งนั่งเป็นยังไงหน้าตาเขาเป็นยังไงวันนี้อะไรยังไงดูบางคนมาบอกจานผมไม่สบายมากเลยหนูไม่สบายมากถามทาไมหนูมีเม้นปวดท้องมากเลยหนูไปทำมีเมน้นแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยผมก็จะผมก็จะบอกเอาไป,ไปเลยงั้นเถอจะไปไหนจะไปหาหมอหรือจะไปยังไงแต่อย่าให้จับได้ว่าโกหกนะแต่ก็ไม่เคยมีใครมาโกหกผมเรื่องนี้นะมันดูอาการไปแล้วว่ามันนั่งเรียนกับเรามันก็ทรมานอะ่ะต้อไปถามมันเลยว่ามันเป็นอะไรนะ บางคนบางครูเขาก็ไม่สนใจเขาจะสอนหมดเวลาเต็มชั่วโมงเขาเขาเลิกก็ปล่อยไปแต่เราไม่ได้ลูกศิษย์เราเราต้องดูแลเซนซิทีนะฮะตรงนี้นะฮะด้วยเหตุนี้เองขณะที่ทําการฝึกทหารครั้งหนึ่งพิเชษเคยปัสสาวะเป็นเลือดคือเยี่ยวเป็นเลือดเหตุเกิดมาจากคําสั่งลงโทษทหารขณะทําการฝึก ในขณะที่พิเชษปฏิบัติหน้าที่เป็นครูฝึกย่อมเป็นหน้าที่ซึ่งหนักทั้งร่างกายและจิตใจทั้งทั้งที่เหน็ดเหนือ่อยใจแทบขาดเมื่อสั่งลงโทษทหารให้วิ่งรอบสนามกี่รอบก็าตามจะแสดงให้เห็นว่าคำสั่งนั้นนม่ได้เกินกว่าเหตุโดยออกวิ่งพร้อมๆกับทหารเพื่อให้เห็นว่าครูฝึกเมื่อออกคำสั่งอะไรก็ต้องทำได้เช่นกัน ร่างกายสุดจะทนทานกับความตรากตรำเมื่อรู้สึกตัวว่าร่างกายไม่ไหวแล้วนั่นก็คือพลัปัสวะออกมาออกมาเป็นเลือดเสียแล้วเหตุดังกล่าวนี้เองเป็นที่มาของสโลแกนไม่ได้ต้องได้นซึ่งผู้เขียนได้ยินจนชาชินในขณะที่ใช้ชีวิตร่วมกันแต่ผู้เขียนไม่ใช่ทหาร พี่ออสบอกนี้นะดังนั้นมีหน้าที่เพียงปลอบใจดูแลไม่ให้ยึดสโลแกนนี้มากเกินไปเพราะชีวิตครอบครัวมิใช่ชีวิตทหารบางครั้งตึงก็ตึงได้แต่บางครั้งหย่อนก็ต้องหย่อนบ้างและบางครั้งต้องพบกันครึ่งทางผู้เขียนเคยสารภาพกับพี่เชษว่าออสไม่ใช่ทหารนะไม่ต้องการคําสั่งถ้าทำได้ก็คือได้ แต่ถ้าไม่ได้คือพยายามสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วแต่ยังไงก็ไม่ได้จะฆ่าให้ตายก็ยอมมันเป็นเรื่องสุดยิสัยี่เอก็พูดอย่างนี้พี่เช่ก็จะคามเลยบอกแล้วไนงะว่าพี่เช่ก็เป็นคนอย่างนี้พี่เช่ก็จะคามเลยคําสั่งของพี่ต้องดูเหตุผลไม่ใช่สั่งคนว่ายน้ําไม่เป็นให้ลงไปไว่ายน้ําข้ามคลอง ทำอย่างนั้นไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตถ้าพี่สั่งอะไรคือทําได้นอกเสียจากจะไม่ทําที่นําเรื่องการฝึกทหารมาเล่าให้ฟังก็เพื่อให้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นอ่าใช่ไหมไก็คนละมุมไงคนละมุมพี่ออสก็บอกเลยแต่ฉันทาไม่ได้ก็คือทําไม่ได้พี่พี่เชษจะมาจะมาจะมาบังคับแบบนี้ฉันไม่ทหารนะพี่เชษก็จะบอกเลยบอกไอ้ที่สั่งในก็เพราะว่าเห็นว่าเธอทําได้ไง ไม่ใช่ว่าสั่งให้ให้เธอทำไม่ได้แล้วจะให้เธอทำเหมือนอย่างคนสั่งให้คนว่ายน้ำไม่เป็นไปไว่ายน้ำแล้วไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตมีคนละมุมไงเพราะบางคนสั่งให้ทำเหมือนกันแต่ทำไม่ทำได้แต่กูไม่ทำอะ่ะเฮ้ยเนี่ยไอโน,โน่นีนี่เก็บแอร์เสมอนี่ในบ้านถ้วยชามโน่นนี่นั่นจะทำอย่างนี้นะทำได้ถ้าจะทำที่สั่งแต่ไม่ทำ <c oughs> นี่แหละมันก็มันก็เป็นอย่างนี้มันก็มีอะไรขัดแยง้ยงกันเขาทึงเรียกว่าครอบครัว เขาถึงเรียกว่าลินกับฟันไงเขาถึงเรียกว่าลินกับฟันเขาถึงเรียกว่าครอบครัวถ้าหากว่าเอาใจเขาไปใส่ใจเราแล้วเอาใจเราไปใส่ใจเขาอารุมอร่วยกันมันก็อยู่ด้วยกันได้นะครับนะฮะไม่ต้องไปทําเดี๋ยวนั้นก็ได้ไม่ต้องไปทําให้หมดหรือไม่ต้องไปตึงนักพทะเจ้าท่านบอกเลยไงว่าต้องเดินสายกลางอย่าไปสายตึงดีถ้ามันตึงเนี่ยถ้าเป็นสายพินเนี่ยดีปึ้งสายก็ขาดถ้ามันหย่อนดียังไงก็ไม่เป็นเพลงเออ นี่พุทธเจ้าสอนนะครับพุทธเจ้าสอนอะพี่เนี่ยนะถ้าพี่สั่งอะไรก็คือสั่งไอ้ที่น้องทําได้นอกเสียจากว่าไอ้ที่สั่งแล้วไม่ทําที่นําเรื่องการฝึกทหารมาเล่าให้ฟังก็เพื่อจะให้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นพี่ออสก็เถียงว่าแต่ยังไงออสก็ชอบพูดดีๆเพราะถ้ามาสั่งแบบทหารไม่ทําหรอกพูดจริงๆนะ พิเชษสั่นศีศัพเพราะผู้เขียนมีข้อโต้แย้งได้ตลอดเวลาแต่ก็เป็นการดีที่กล้าคิดกล้าทำเช่นนั้นเพราะถ้าปล่อยให้เขาทำตามใจตัวเองทุกเรื่องและไม่มีใครกล้าขัดขวางหรือแนะนำอะไรเลยเขาก็จะกลายเป็นคนขวางโลกในสังคมของคนทั่วไปอาจจะแกล้งชื่นชมเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาแต่พอรับหลังก็อาจจะพูดว่า ไอ้นี่มันบ้าอะไรทำนองนั้นซึ่งเมื่อผู้เขียนเข้าไปร่วมชีวิตแล้วจะยอมไม่ได้เป็นอันขาดคิดอยู่เสมอว่าทะเลาะกันเองให้ตายกันไปข้างหนึ่งในบ้านดีเสียกว่าจะปล่อยให้เขาออกไปทำผิดพลาดในเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นนอกบ้านอ้าวนี่แหละก็คือภรรยาที่ดีนะ ภรรยาที่ดีแง่คิดของพี่ออสกิ่งดาวกับมิชัยบัญชาท่านพอจะจับประเด็นได้ไหมครับว่าอะไรที่มันเป็นอุปนิสัยหรือเป็นวัดปฏิบัติที่ไม่ค่อยเข้าท่าของสามีภรรยาก็มักที่จะคัดค้านแต่ว่าที่พี่ออสพูดว่าทะเลาะกันในบ้านนั่นแหละคือคัดค้านเลยพี่จะทําอย่างนี้พี่ไปทำอย่างนี้นอกบ้านเนี่ย ไม่ได้นะคนหนึ่งเขาจะว่าพี่บ้าคนหนึ่งเขาจะว่าพี่เพี้ยนเขาจะว่าพี่เนี่ยไอ้นี่มันอะไรอย่างเงี้ยพี่ออสบอกว่าเรามีปัญหากันซะในบ้านเถียงกันซะในบ้านดีกว่าปล่อยให้พี่เขาไปทํานอกบ้านแล้วเขาเอาไปนินทาด่าไปทั่วเลยพอไปได้ยินเข้าหูก็ก็รับไม่ได้หรือพี่เชษได้ยินว่านินทาว่าร้ายเขาอย่างนี้เดี๋ยวก็ไปมีเรื่องกับเขานี่ก็คือภรรยาหน้าที่ของภรรยาเช่นเดียวกันตรงกันข้ามกลับมาก็คือว่าหน้าที่ของสามีก็เหมือนกัน ถ้าไปรู้ว่าภรรยาเราไปทําอะไรที่ไม่สมควรเราก็จะคุยกันในบ้านว่าเอยเธออย่าไปทําอย่างนี้นะเนี่ยคนเขามาพูดอย่างว่านอย่างนี้อะไรมันจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนิสัยอย่างนี้อย่าไปทํานอกบ้านนะอย่าไปตบนอกบ้านอย่าไปอย่าไปอย่าไปนอนลนนอกบ้านน้าลายยืดนู้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาไปคนเขาไปนินทานะเราก็คุยกันในบ้านให้ภรรยาเรารู้จักระวังไว้ประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นกไรว่าตักเตือนกันในบ้านดีกว่าไปทําอยู่ข้างนอกแล้วโชว์บ้านเขาบอกโอ้ยไม่ไหวเลยเมียพี่อยู่นอกบ้านเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเรื่องของผัวของเมียความจริงหนังสือเรื่องนี้เป็นเรื่องของผัวเมียแ,แหละแหละเป็นเรื่องของการคลองเลือนอยู่ด้วยกันแต่เป็นเรื่องของคนดังระดับ,บประเทศเท่านั้นเองเป็นเรื่องของมิตรแชมบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณีวันนี้กําลังสนุกแค่ เวลาในรายการก็มาหมดลงเราติดตามรับฟังเรื่องราวของมิตรฉัยบัญชาและกิ่งดาวดารณีได้ใหม่ซึ่งจะเป็นตอนที่พิเชษนะฮะไปทำอะไรนั้นก็ต้องให้ติดตามกันในตอนต่อไปสนุกครับโอ้โหยังเหลืออีกยาวเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมชอบใจกดไลค์กดแชร์กดถูกใจถ้าไม่ชอบใจก็เขียนตาหนิมาได้นะครับ รือโทรศัพท์มาบอกก็ได้เว้ยอย่าบ้ามากอย่าบ้าน้ำลายนักอะไรอย่างนี้ต่อว่าได้ไม่ต้องชมอย่างเดียวรายการผมอู้ยอย่าชมอย่างเดียวไม่เอาต้องต่อว่ามั่งต้องตำหนิมั่งต้องต้องแก้ไขบ้างนะครับวันนี้สวัสดีครับ